Hello, good morning. Welcome back to English Room with Teacher Achara Inkaninan. For today is Friday, eighth October twenty twenty-one. สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูอัชราอิงคานินันท์ค่ะ วันนี้นะคะก็มาถึงคลิปวิดีโอสุดท้ายนะคะของภาคเรียนที่หนึ่งนี้แล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะก็จะมีแบบทดสอบนะคะ อย่างง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนได้มาทำด้วยกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะเด็กๆ อย่างแรกนะคะก็คือ The English Notebook สมุดวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ A blue pen ปากกาน้ำเงินค่ะ A red pen ปากกาแดงค่ะเด็กๆ และอย่างสุดท้ายนะคะ A ruler ไม้บรรทัดค่ะลูก เมื่อหนูเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ เราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Easy English Test for Grade six เป็นการทดสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ให้กับนักเรียนมีจำนวนข้อด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เด็กๆ ซึ่ง สิบ ข้อนี้นะคะ คุณครูก็นะคะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนด้วยนะคะ ในลักษณะของการทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกเขียนหัวข้อว่ามัดรวมแบบทดสอบนะคะ แล้วหนูก็เขียนโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ หนึ่งแล้วหนูก็เขียนโจทย์อันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะคะ หลังจากที่หนูเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ หนูก็เขียนคำว่า answer แปลว่าคำตอบนั่นเองค่ะ หนูก็อ่าอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยแล้วก็ตอบนะคะ ทีนี้คำถามมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อต่อไปนี้นะคะ ซึ่งคำถามอันนี้ที่คุณครูรวบรวมมาให้เป็นคำถามที่ไม่ยาก แล้วก็เป็นคำถามที่อยู่ในคลิปวิดีโอตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ล่าสุดนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบวันนี้อย่างให้เต็มที่เลยนะคะ ลูก เดี๋ยวคุณครูจะไปทีละข้อนะคะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ Questions one ยกตัวอย่างคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีเสียงพยัญชนะต้นว่า b มาสามคำ Questions two. How long does it take to get to the hospital? มีความหมายว่าอย่างไร Questions three. ยกตัวอย่างคำคุณศัพท์ที่นักเรียนรู้จักมาสามคำ พร้อมบอกความหมาย Questions four. เปลี่ยนคำว่า dirty ให้เป็นคำคุณศัพท์ขั้นกว่า และขั้นสูงสุด พร้อมบอกความหมาย Questions five. เปลี่ยนคำว่า difficult ให้เป็นคำคุณศัพท์ขั้นกว่า และขั้นสูงสุด พร้อมบอกความหมาย Questions six. ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำกริยาสามช่อง ที่นักเรียนรู้จักมาสามคำ พร้อมบอกความหมาย ยกตัวอย่างเช่น go went gone ไป Question seven. คุณเคยว่ายน้ำที่ทะเลไหม เขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร Questions eight. Has she ever drank soy milk? มีความหมายว่าอย่างไร Questions nine. I always love you. มีความหมายว่าอย่างไร Questions ten ยกตัวอย่าง adverbs of frequency ที่นักเรียนรู้จักมาสามคำ พร้อมบอกความหมาย เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ นักเรียนกับคำถามทั้งหมด สิบ คำนะคะ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนไว้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนี้นะคะ คุณครูคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปเนาะลูก ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ สามารถทำข้อสอบแบบง่ายอย่างง่ายนี้ทั้งหมด สิบ ข้อ ในวิชาภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องทั้งหมดนะคะ เด็กๆ นี่ก็คือคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราพบกันในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในภาคเรียนที่สองนะคะ เด็กๆ คุณครูหวังว่าจะได้เจอกับนักเรียนไวๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.